บ้านหลังหนึ่งที่อำเภอหนองไทรจังหวัดสุพรรณบุรีครับคุณตำรวจเข้าไปตรวจสอบพระปลอมครับชาวบ้านร้องมานั่นไงเจอเลยหัวโล้นๆนับได้หกคนพอดีหน้าตาแต่ละคนเนี่ยนะกำลังอยู่ในอาการของขึ้นกันเลย ส่วนตัวการนะไม่ใช่อะไรนี่เลยยาบ้า เหลืออยู่สองเม็ดสรุปไม่ใช่พระใช่เจ้าอะไรหรอกมารศาสนาทั้งแก๊ง อัฐบริขารพวกนี้น่ะมีไว้หลอกบิณฑบาตขอตังค์ชาวบ้านครับที่ประจำก็ย่านบางแคกรุงเทพนี่เอง ไหนๆก็ไหนๆลองสวมบทบาทตอนไปขอบิณฑบาตให้ดูทีสิเอาแบบจัดเต็มแต่งเนื้อแต่งตัวน่ะเอาให้เหมือนเลย
ก็ขอเชิญโยมพ่อโยมแม่ก็ร่วมบุญก็ร่วมกุศลกันนะโยมตามกำลังศรัทธาของญาติของโยมก็เป็นข้าวสารเป็นน้ำดื่มหรือเป็นสิ่งของที่พระภิกษุและสามเณรสามารถจับนำไปใช้ที่วัดได้ก็ต้องขอเชิญโยมพ่อโยมแม่ในวันนี้ได้ร่วมบุญร่วมกุศลกันนะโยม
มืออาชีพจริงๆเทคเดียวผ่านฉลุยเลย ถ้างั้นนิมนต์ละกันทางนี้ครับหลวงพี่ไปฉันข้าวแดงกันที่สอนอดีด้วยนะไม่ต้องออกแรงบิณฑบาตให้เสียเวลา